สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารอิ่มบุญริมรั้ว เบอร์โทรศัพท์ 0839919993
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปัญญาศรัทธาธรรมค่ะพบกับดิฉันเช่นเคยนะคะพี่ณัชการทองพัวนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการนำสาระน่ารู้มาให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคะเกสของเราทุกอาทิตย์เลยนะคะไม่ซ้ำกันเลยในเรื่องของการครองตนนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะแต่เกสท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาพูดคุยในเรื่องของหัวข้อนะคะธรรมะธรรมชาติบำบัด เกี่ยวเนื่องกันยังไงนะคะเพราะว่าอะไรผู้ชายคนนี้นะคะเป็นเกล็ดเลือดต่ำและที่สำคัญนะคะเป็นโรคปอดอักเสบแต่ถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้นะคะมาหาหมออีก2วันเขาจะเกิดอาการอะไรอาจจะเสียชีวิตได้ค่ะแต่ต้องมาฟังจากปากของเขาเลยนะคะว่ามันเกิดมาได้อย่างไรและปัจจุบันนะคะเขาได้หายจากโรคนี้แล้วนะคะก็ขออนุญาตนะคะ ยินดีต้อนรับคุณจารวีดาวเรืองค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับพี่จี้นะคะวันนี้ถือว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่พี่จี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่านะคะมาบอกกล่าวในเรื่องของการ
ดีใจมากกว่า <chuckles>
รักษาสุขภาพแล้วก็ที่ผ่านมานะกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้ถือว่าผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิตอุ้ยเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการมาตื่นเต้นมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะพูดคุยเยอะแยะมากมายเลยอ่ะก็ขออนุญาตพี่จี้แล้วกันเนาะว่า อยากให้พี่จี้นะคะเล่าประวัติว่าเป็นคนที่ไหนมาจากจังหวัดอะไรนะคะให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รู้จักเรามากขึ้นค่ะพี่จี้ค่ะ
มา คุณพ่อเป็นคนสมุทรสาครคุณแม่เป็น
เป็นคน
<clears throat> คนจังหวัดนนท์แล้วก็พี่มาเกิดได้ที่เกิดที่กรุงเทพมากกว่าเอ้ยไม่ใช่เกิดนะมาโตที่กรุงเทพมากกว่า
ค่ะ อ๋อในตัวเมืองใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะตรงแถววังอ้อ ค่ะบางพลัดบางอ้อนะคะ
อ๋อ อ๋อก็คนกรุงเทพเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วนนทบุรีกับสมุทรสาครไม่ไกลกันนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
สมุทรปราการด้วยใช่ไหมคะ
เป็นปริมณฑลประมาณอย่างนั้นอ้อประมาณนะ
ปริมณฑลเนาะ อ๋อแล้วพูดถึงนะคะก็เป็นคนกรุงเทพแต่ในเรื่องของที่น้องแพม intro มาเมื่อกี้ โรครุมเร้าบ้างล่ะแล้วท้ายที่สุดแล้ว
นะฮะ
ตอนนี้ปัจจุบันก็หายแล้วมันเกิดมาได้ยังไงคะโรคเหล่านี้เกล็ดเลือดต่ำโรคปอดอักเสบเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะพี่จี้ขา
เออ มันเกิดมาได้จากการที่เราลดความอ้วนด้วยในการที่เรา
อ่า
เล่นหนังเล่นละครด้วย
สมัยก่อน
สมัยก่อนเราเล่นหนังเล่นละครเพราะว่าเราเป็น
อา
makeup แต่พอเราเล่นหนังเล่นละครด้วยแล้วมันก็อยากคนเราก็ไม่อยากอ้วนไม่อยากอะไรเงี้ยจากรูปร่างดีเพราะเขาเอาจัดชุดมาให้เราเรารู้จักกับ
อา ค่ะ
costume เขาก็จัดชุดให้เราเราก็จะแบบว่าอุ๊ยไม่ได้กินเยอะไม่ได้ต้องกินน้อยๆกินน้อยๆไม่ห้ามกินเยอะเพราะเดี๋ยวจะอ้วนนั่นแหละค่ะแล้วเราดันมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วคือเป็นภูมิแพ้กับไซนัส
อืม อ้อ อะฮะคือเป็นอยู่แล้วอ๋อ
อยู่แล้ว ใช่เป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่สมควรที่จะต้องหยุดกินนู่นกินนี่ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
ค่ะ อ๋อคือในตอนนั้นก็คือ อ้วนไหมคะพี่จี้ขา
ไม่อ้วนค่ะ
ไม่อ้วนแต่อยากผอมอยากดูดีเพราะว่าตอนนั้นก็ทำเล่นละครด้วยใช่ไหม่คะโอ้โฮก็ถือว่าเนี่ยแหละเรื่องของการลดความอ้วนแล้วก็บอกตัวเองว่า
อยากผอมอีกใช่ ใช ใช่
ห้ามกินเนื้อแล้วก็หยุด
คือเราไม่กินไขมันดีกว่าเอางั้นดีกว่าอ้อ
ไม่กินไขมัน แล้วเลยกลายเป็นมาเป็นโรคตัวนี้รู้ได้ยังไงคะ
ตอนนั้นพอกำลังเล่น ละเล่นหนังอยู่เล่นละครแล้วก็ทำละครด้วยแต่งหน้าละครด้วยแล้วงานเยอะคือ3เดือนของฝนตกเนี่ยเราจะไม่ได้งานเยอะ
อาเล่นหนังเล่นละครเนาะ อา
เราจะไม่มีงานเยอะตอนใกล้สิ้นปีเราก็เลยรีบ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 ทำเพราะว่าทำที2งาน2งานต่อวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ ค่ะ โอ้โฮอา
สองงานต่อวันต้องตื่นตั้งแต่ตีพักผ่อนน้อยมาก
พักผ่อนน้อย
แต่เราก็พยายามแบบเอาเอาวะแต่ว่าพอแน่นหน้าอกเราก็เอ๊ะทำไมถึงได้แน่นหน้าอก
เดี๋ยวนะคะกี่ปีที่แล้วนะคะ
ประมาณ10เกือบ13แล้วค่ะ
13เนาะโอเคโอ้ก็นานมาแล้วเนาะ
ขึ้น13 ปีแล้วค่ะเพราะว่า 4 46ปี46 ค่ะ
อาค่ะนะคะหลังจากนั้นก็ แน่นหน้าอกอืม
ก็แน่นหน้าอกแน่นหน้าอกเราก็เล่นเล่นเล่นหนังอยู่เราก็คงคิดว่าเออคงไม่อะไรคงจะเป็นพวกไข้หวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไซนัสของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็ดูดบุหรี่ด้วย
อา ค่ะ อ๋อ
ดูดบุหรี่มันก็เลยเอออาจจะแน่นเพราะว่าบุหรี่อะไรอย่างงี้ด้วยเราก็เลยพยายามลดบุหรี่
ค่ะ
พอเสร็จ ปิดวันที่18 18ธันวา46
อา
พอ 19เราไม่ไหวแล้ว
ค่ะ อืม
ขอเพื่อนมารับไปหาหมอ
ค่ะ
เลยเข้าห้อง ICU เลยค่ะ
โอ้โฮเห็นไหมคุณผู้ชมขาทำงานเยอะนะแล้วก็มีเวลาพักผ่อนน้อยอยากได้เงินเข้าใจต้องเรียนหนังสือด้วยใช่ไหมคะในช่วงตอนนั้นใช่ไหมคะ
ก็มีด้วยค่ะ
อาเรียนด้วยเห็นไหมเนี่ยคือผลของการทำงานแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองอะเดี๋ยวกลับมาที่เรื่องของคุณจี้ดีกว่าแล้วหลังจากนั้นไปหาหมอ
<chuckles>
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปหาหมอก็เข้าห้อง ICU เลย
ICU เลยโอ้โฮ
วันแรกเลยค่ะที่ไปหาหมอแล้วเข้าห้อง ICU เพราะว่าหายใจไม่ได้แล้ว
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
หายใจเองไม่ได้แล้วต้องให้ ใช่
ออกซิเจนอ๋อแล้วคุณหมอบอกตรวจอะไรบ้างคะ
<chuckles> ก็ต้องไปอยู่ประมาณห้อง ICU อยู่ประมาณ วันที่2ถึงจะแบบว่า
ค่ะ
หมอเขาตรวจพอวันที่3ถึงจะรู้ผล
อืม
วันที่3รู้ผลว่าเราเป็นปอดบวมปอดอักเสบแล้วก็เกล็ดเลือดเราต่ำ
ค่ะ อืม
เราถึงได้ว่า อีก2วันหมอบอกว่าถ้าเกิดว่ามาไม่ทันอีก2วันคุณเสียชีวิตนะเพราะเกล็ดเลือดคุณต่ำมาก
อ๋อไอ้ตัวนี้แหละที่เราบอกคุณผู้ชมเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดว่ามาช้าอีก2วันก็คือทำให้เราตายได้นั่นเอง
ตรงนี้เองค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แล้วเราในเลือดเราก็แบบมันเหมือนจะติดเชื้อในกระแสเลือดอีกด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ด้วย โอ้แล้วหลังจากนั้นตอนที่พี่จี้รู้ว่าเราเป็นเกล็ดเลือดต่ำหรือว่าเกี่ยวกับปอดอักเสบคุณหมอเขาบอกด้วยไหมคะในตอนนั้น
บอกค่ะบอกแต่เราก็คิดว่าเราก็เอ๊ะเราจะเป็นอีกว่าเพราะว่ามันมี3จุดในปอด
บอกด้วยแล้ว อา
ที่ใหญ่ๆปุดเป็นดำแล้วอะค่ะอะฮะ
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วพี่จี้รู้สึกตกใจไหมคะเสียใจไหมตอนนั้นน่ะ
มันอยากรู้มากกว่าว่าเราจะเป็นอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าวัณโรคหรืออะไรยังไงอย่างงี้มากกว่ามันก็ยังติดจิตตกพอ4เดือนเราก็คุณหมอ
อ๋อค่ะ พอคุณหมอบอกในตอนนั้นที่โรงพยาบาลอา
อันนั้น อะฮะ อีก3วัน มีพี่พยาบาลบอกว่านั้นไปอีกที่หนึ่งดีกว่าเราก็เลยไปอีกที่หนึ่งอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
อา อาแล้วเป็นไงต่อคะ
แล้วก็ไปรักษาที่นู่น
ค่ะ
ประมาณ4เดือนกว่า
4เดือนอา
4เดือนกว่าถึงจะรู้ว่าเราเนี่ยควรจะรักษาโดยที่แบบว่า ห้ามกินนั่นกินนี่ของหมักของดองอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะกินเยอะๆเพราะจะกินทุกวันเลยของหมักดองเนี่ยไม่ดีจริงๆนะคะ
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ไม่ดีมาก
อาเดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวย้อนกลับมานิดหนึ่งอย่างเรายังไม่เล่าในเรื่องของสมัยก่อนก่อนที่จะมาเป็นตรงจุดนี้ด้วยอยากให้พี่จี้เล่านิดหนึ่งว่าก่อนที่เราสมัยก่อนเห็นบอกว่าเที่ยวดุเหมือนกันนะอาเล่านิดหนึ่งค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ คือที่เที่ยวดุเพราะว่าหนีออกจากบ้านเพราะว่าจิตเราตก
เออ
เพราะว่าสมัยก่อนจะไม่รับว่าเราเป็นกระเทยรับไม่ได้
อาคือครอบครัวเราเนาะ
ครอบครัวเป็นทหารนู่นนี่นั่นเป็นครูเป็นครูบาอาจารย์ห้ามคุณมาเป็นอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าครอบครัวเราไม่มีเลยที่จะเป็นใช่แอนตี้มากแอนตี้มากเราก็เลยจิตตกทำไมอ่ะเราผิดตรงไหนเราไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว
อา สมัยก่อน Anti นะคะสมัยก่อนเออ เออ
เราคือคนเหมือนกัน
<chuckles>
<laughs> ไปไหนก็ไป
นะคะ
บางลำพูเลยอ่ะกระเทยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะล้อเราจะตลอดเราก็
เออ
เป็นคนอารมณ์ร้อน
อา
หันไป สวยกว่าแม่คุณ <laughs> ขอโทษนะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดไม่ดีกับเขาอะไรอย่างงี้มากกว่า
อาๆ คือเป็นคนเอาขออภัยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือปากเร็วนิดหนึ่ง
ค่ะขอโทษ นิดหนึ่งค่ะนิดหนึ่งใช่
ใจร้อนมากด้วยสมัยก่อนและเที่ยวดุด้วย
ใชช่ใช่ ใช่
อา
ค่ะ
แล้วก็ดูดบุหรี่ด้วยขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะใช
ดูดบุห่รี่ด้วยแล้วก็เที่ยวทุกคืน
แล้วก็ติดยาเสพติดด้วยค่ะเออ
ทำไมคะถึง โอ้โฮจัดเต็มเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบว่า เข้าเมืองตาหลิ่ว
ต้องหลิ่วตาตาม
ใช่ค่ะประมาณนั้นนะใช่ใช่ค่ะถูกต้อง
อันนี้ใช่เลยนะสุภาษิตนี้ โอ้
<laughs> สุภาษิตใช้ได้หมดค่ะ
แล้ว แล้วก็เนื่องจากผลจากที่เราได้เที่ยวด้วย
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวบอกขอบอกคุณผู้ชมด้วยเห็นบอกว่าหลังไอ้ตอนที่เรากินเที่ยวนี่แหละติดยาเสพติดด้วยเห็นบอกว่าครั้งหนึ่งประสบการณ์ไปอยู่ใน ขออภัยนะคะคุณผู้ชมค่ะไปอยู่ในคุกด้วย
ใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือตอนหลังอะเราติดยาเสพติดแล้วก็มันจะเข้าถึงกระดูกเราก็บอกว่าหยุดเถอะปวดกระดูกเราก็บอกเพื่อนบอกหยุดเถอะ
อา ปวดกระดูกอา อืม
แล้วพอดีเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาซื้อมาแล้วเขาก็เราเป็นคนเราก็ยังเป็นผู้ชายคิดว่าเรายังเป็นผู้ชายเฮ้ยไม่ได้เพื่อผู้หญิงเนี่ยเพศแม่เราจะไปให้เขา
เออ อา
ไปติดคุกติดตารางไม่ได้คือตัวเราดีกว่า
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปติดแทนเขาใช่เราก็รับแล้วเป็น
ค่ะ ในตอนนั้นที่ สมัยก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะออกตัวก่อนว่าสมัยก่อนน่ะเขาก็ไม่ใช่ย่อยนะทั้งกินทั้งเที่ยวและเรื่องยาเสพติดที่วันนี้ที่บอกมาว่าคือเขาไม่อายนะคะคุณผู้ชมค่ะขอยอมรับเลยว่าไม่อายนะที่จะมาพูดบอกว่ากินเหล้าดูดบุหรี่แล้วก็ติดยาเสพติด
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ ฮ่า ฮ่า
แล้วก็ติดคุกด้วย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าติดคุกกี่เดือนคะตอนนั้น
3 เดือนครึ่งค่ะ
โอ้โฮ3 เดือนครึ่งนี้สำหรับคนข้างนอกก็ถือว่าไม่นาน
<laughs> แต่ข้างในนานมาก <chuckles> แล้วก็
นานมาก
เรารู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้ออก
เออ
มากกว่าแล้วเราก็จะฆ่าตัวตายในนั้นด้วย
เออ
เพราะว่าเรามันเหมือนว่าหมดและชีวิตนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าคนถ้าเกิดว่าไปได้ติดคุกติดตารางอะไรเงี้ยมันจะเหมือนแบบสมัยก่อนมันจะเหมือนว่า
เออ
ไม่ดีจะเป็นคนที่ไม่ดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอออกมาเราก็จะมีงานทำหรือเปล่าหรืออะไรใครจะรับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
เออ อ๋อ พอหลังจากตอนที่เข้าไปอยู่ในคุกเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทำผิดเนื่องจากไปรับผิดแทนน้องคนที่เอามา
อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นแบบว่า ก็อยู่ไปใช่ไหมคะเพราะว่าเราในฐานที่แบบเสพเฉยๆเราไม่ได้
อือฮึ ใช่ อะฮะใช
ค้าขายเนาะ
่
พอหลังจากออกมาก็เลยได้ไปเห็นบอกว่าไปทำ makeup artist
อะฮะก่อนไปทำก็ตอนแรกก็ยังจิตหลุดอยู่แล้วก็เอ๊ะมานั่งนึกเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่พูดเรื่องเราติดคุกติดตารางเอ๊ะเดี๋ยวคนเขาก็รับทำงานเดี๋ยว
อืม อื
เราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออไม่พูด10ปีไม่สายเหมือนสุภาษิตอีกแล้ว <chuckles> 10ปีไม่สายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะปิดบังตัวเองไม่ยอมบอกเลยว่าเราอะเคยติดคุกติดตารางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อา อือฮึ อานะก็บางคนเขาก็อาจจะไม่ยอมรับนะคะ
ใช่ จนเราไปทำงานหลายๆอย่างจนมา makeup artist แล้วเราก็ไม่สบายพอเราไม่สบายเนี่ย
อืม
พอมาธรรมะพอ5ปีพอหลังจากไม่สบายมา5ปีพอมาธรรมะเราก็เริ่มอยากบอกแล้วทุกอย่างคือประสบการณ์ของเราทำยังไงให้เรามาสิ่งที่ดีๆมาสิ่งที่สะอาดขึ้น
อ๋อ เออเห็นไหมคะคุณผู้ชมขาที่ผ่านมาตอนอายุ16 17 18ก็คือเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวนะที่กำลังเรียนหนังสือแล้วคือถ้าดีก็ดีไปเลยนะถ้าไม่ดีก็ไม่ดีไปเลยอันนี้ไม่เอาเป็นแบบอย่างนะ
ใช่
ห้ามเลยนะ
ไม่ควรเอาเป็นอย่างอย่าง
น้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะห้ามเอาเป็นแบบอย่าง
<chuckles> ใช่ค่ะ
และท้ายที่สุดเห็นไหมผลของการเที่ยวกินเที่ยวดื่มแล้วก็กลายเป็นโรค
ภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็โรคปอดอักเสบอย่างที่เราได้บอกไว้
อืมใช่ค่ะ เกือบเสียชีวิตไปแล้ว
เกือบเสียชีวิตอะและปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นโรคอีกแล้ว
ใช่ ใช่
เกิดแล้วมันมีวิธีการรักษายังไงพี่จี้ขา
อา คือตอนแรกเราเอาสุภาษิตทุกอย่างเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าธรรมะพอเราเข้าธรรมะพอน้องกิ๊กมยุรินทร์ขอโทษนะคะขอกล่าวนามของพี่กิ๊กมยุรินทร์คุณแม่ด้วยคุณแม่ก็พาเข้าไปวัดก่อนแต่เรายังไม่รู้เรื่องรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ได้ค่ะ อา ค่ะ
พอตอนหลังน้องกิ๊กมยุรินทร์ เราก็เบี่ยงเบนมา1ปีจนได้ไปพอน้องกิ๊กบอกว่าอันเนี้ยคืออาจจะเป็นโรคเวรกรรมนะพี่จี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาก็ คุณกิ๊กก็ชวนมาตลอด 1ปีเลยนะกว่าคุณจี้จะ say yes ไปนะโอ้โฮแล้วเป็นไงต่อคะก็ต้องขอบคุณคุณกิ๊กด้วยเนาะอืม
ใช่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 ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อาใช่มากๆเลยขอบคุณมากเลยค่ะอันนี้คือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็น
ค่ะ
เป็นเทพของเราดีกว่า
โอ้ขนาดนั้นเลย
องค์หนึ่งใช่ค่ะเราคิดว่าเราเป็นเทพของเราองค์หนึ่งที่มาทำให้เราเนี่ย ยังเป็นมนุษย์
อืม
ที่มาใช้ชีวิตให้มาทำความดีในโลกนี้ให้หมด เพราะเราจะมีกรรมดีกับกรรมชั่ว
อ้อ อา
เรากรรมดีดีกว่า กรรมชั่วเราพอแล้ว
ถือว่าตอนนั้นพี่จี้ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมก็ว่าได้ไหมคะตอนนั้น
เรารู้แล้ว ใช่ค่ะใช่แต่ก็ยังไม่เข้าถึงธรรมะมาก
อ้อ เท่าไร
เพราะว่าเรามารู้ว่าอ๋อมีหลายกอ40กอทั้งหมด
เออ
จริตเราจะไปถูกกับกอไหน
หมายถึง
การธรรมะเนี่ยค่ะ
อ้อโอเคๆค่ะ
พอเราได้รู้อ๋อเราต้องอยู่กับคนมากให้ได้
อา
เพราะว่าสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ้าว
พระพุทธเจ้าก็ยังเสด็จออกมาเพื่อจะอยู่กับประชาชนให้ได้
ค่ะ
เพราะว่ามีหลายเหตุการณ์หลายคนที่อยู่ตรงนี้
อือฮึ
ทำไมท่านถึงได้นั้นอ๋อให้เรามาเข้าใจทุกคน
เออ
ให้เรามาวิเคราะห์
อ้อ
เพื่อเราจะได้อยู่กับธรรมชาติตรงนี้ได้
คือ อ๋อโอ้โฮถือว่าสำคัญนะ
ใช่
หลังจากที่คุณกิ๊กมยุรินทร์ชวนมาเป็นปีหนึ่งแล้วก็แสดงว่าเป็นเทพมาช่วยหลังจากนั้นน่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ค่อยๆเราค่อยๆอยู่กับตัวเองได้อยู่กับตัวเองดีกว่าเพราะว่าทุกวันนี้อยู่กับตัวเองคนเดียวเพื่อเราจะได้
อา ค่ะ
วิเคราะห์ พิจารณาว่าสถานการณ์ของวันนี้เป็นยังไงของแต่ละวันเลยนะคะ
อา ค่ะ
ว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงอยู่กับปัจจุบันเราจะไม่อยู่กับอดีตและ
ค่ะ อืม
ช่างมันอดีตก็คือ เป็นการที่ได้เรียนรู้ได้เป็นครูเราใช่ใช่แต่เราจะอยู่กับปัจจุบันได้ยังไงอนาคตยังไม่ถึงไม่ต้องพูด
เออได้เรียนรู้ได้เป็นประสบการณ์เป็นครูสอนเรา อืม ค่ะ
อันว่า
แล้วเป็นไงต่อคะหลังจากที่เข้ามาคุณกิ๊กแนะนำแล้ว
ใช้ ก็จะใช้ ธรรมะบำบัดเราเพราะว่าธรรมะคือธรรมชาติ
อา
ธรรมชาติคืออะไรบ้างอะคุณก็ไปกินพวกธรรมชาติเพื่อจะได้รักษาข้างในเพราะข้างในอยู่
อย่างพืชผักงดเนื้อสัตว์ไปเลย
ใช่ค่ะ งดเนื้อสัตว์อยู่ประมาณ5ปีค่ะ
โอ้โฮก็แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นโรคนี้แล้ว
ไม่เป็นก็ทานอะไรได้แต่ว่าก็ต้องควบคุมใช่เพราะว่าคุณหมอเราก็ยังอยู่กับวิทยาศาสตร์ด้วย
ต้องควบคุมด้วย อ๋อควบคู่กัน
ควบคู่กันเพื่อจะได้แบบว่าไปควบคู่กันเพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้เราเกล็ดเลือดเป็นยังไงตอนนี้เรา
อืม
ข้างในเราอะ
อืม
ตับไตไส้พุงเราจะดีขึ้นไหมหรือว่าไม่ดีเราก็จะได้รู้ จากวิทยาศาสตร์
อ๋อ อ๋อ
เพื่อเราจะได้เอา ธรรมชาติมาบำบัดเรา
อ๋อคุณผู้ชมขาพอหลังจากที่เข้ามาศึกษาในเรื่องของธรรมะใช่ไหมคะและเสร็จปุ๊บก็ดูเรื่องของอาหารการกิน
ใช่
ดูว่าธรรมชาติก็คือธรรมะนี่แหละที่มีโอเคอย่างธรรมชาติเนาะก็จะเป็นพวกผักพวกปลาใช่ไหมคะแล้วก็ทานมา5ปีมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ก็คือปกติทุกอย่างแล้วก็ไปตรวจสุขภาพทางวิทยาศาสตร์
ใช่ ก็มาเนี้ยประมาณ7 ปีเนี่ยตอนเนี้ยวิทยาอ่า
7 ปีแล้ว 7ปีแล้ว
อืม
ก็ปกติ
ปกติ
ตับไตไส้พุงก็ปกติ
แล้วก็ทานอะไรได้บางอย่าง
ได้บางอย่างคุณ
<chuckles> ที่เราห้ามที่หมอ
ผู้ชมคะเนี่ยบางคนที่เป็นโรคอยู่เนาะ
อ่า
คนที่เป็นโรคเกล็ดเลือดต่ำหรือ
ไม่ควรกินพวกหมักดอง
หมักดองห้ามใช่ไหมคะ
ห้ามเลยค่ะอันนี้จริงๆ
ห้ามเลยหมักดองแล้วก็
คือเว้นไปสักช่วงจนคุณรู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
คุณหมอบอกว่าดีขึ้นแล้วเนี่ยคุณค่อยจะทานค่ะอาทิตย์ละครั้ง
อา อาทิตย์ละครั้งแต่ว่าก็ต้องไปตรวจสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะปีละครั้ง
ธรรมะแล้วก็วิทยาศาสตร์ควบคู่กันไปด้วยโอ้โฮรู้สึก่ขนลุกเลยนะคะฟังไปแล้วรู้สึกแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ใช <chuckles> ขอบพระคุณค่ะ
รู้สึกดีมากเลยนะคะและหลังจากนั้นปกติเนี่ยก็คือในช่วงที่เราทานใช่ไหมคะพี่จี้ขายากไหมคะในเรื่องของการปฏิบัติตัวในตอนแรกการทานอาหาร
<chuckles> อ๋อยากเหมือนกันเพราะเราต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ตอนที่ไม่สบายนะคะแรกๆดื่มน้ำเยอะๆดื่ม
อาๆๆ 1 ดื่มน้ำเยอะ
ใช่เพราะว่าเราเคยดูจากเน็ต
ๆค่ะ
อินเทอร์เน็ตดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายแล้วก็ปั่นน้ำผักผลไม้สด
มีอะไรบ้างคะมีเทคนิคไหมอา
มีค่ะมีก็มีถ้าเกิดว่า
ก่อนอาหารเช้าใช่ไหมคะ
ก่อนอาหารก่อนทุกอย่างเลย
ก่อนทุกอย่างประมาณกี่โมงคะ
พอเราไปวิ่งเสร็จ วิ่งตี 4
อาติ้งวิ่งตี 4ค่ะ
มาดื่มน้ำไปวิ่งไปดื่มน้ำก่อนนะคะแล้วก็ไปวิ่งพอวิ่ง
อาพักประมาณนิดหนึ่งเนาะ
ไม่พักค่ะคือดื่มน้ำก่อนไปวิ่ง
ดื่มน้ำก่อนไปวิ่งนะคะคุณผู้ชมขาช้าๆเนาะอา
ไปวิ่งค่ะ แต่เราต้อง ได้แค่เดินไหว
อา
เพราะว่าร่างกายเราได้แค่เดินไหว อะฮะ
อาอา
แล้วก็กลับมาปั่นน้ำผักผลไม้ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำนั่งตัวให้แห้ง
อ้อมีอะไรไหมคะตัวที่เราจะปั่นทานเนี่ย
จะมี แอปเปิลเขียว
แอปเปิลเขียวนะคะคุณผู้ชมขา
มะระขี้นก
มะระขี้นก
ขึ้นฉ่าย
อืม
น้ำผึ้ง มะนาว กระเทียมหัวหอมใหญ่ ผักกาดหอม
อา
8อย่างนะคะ
8อย่างคุณผู้ชมขาจดทันไหมคะคุณผู้ชมขา8อย่าง
ใช่ <chuckles> ควรจะทานนะคะจะดีแต่แต่ละจุดของร่างกายเขาจะไปช่วยใช่ค่ะเขาจะแบ่งหน้าที่อย่างน้ำผึ้งก็จะเป็นยาของอายุวัฒนะ
คือจะแบ่งหน้าที่ไปเลยไหมคะ อ๋อ อา
กระเทียมก็เป็นยาอายุวัฒนะมันจะช่วยอย่างบางอย่างแล้วก็
สร้างภูมิต้านทานด้วยกระเทียมอา
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ วิตามินซีก็ได้จากแอปเปิลเขียวอือฮ
อ๋อคุณผู้ชมขาก่อนอาหารเช้า
ึ ใช่ค่ะ
ก่อนนอนได้ไหมคะบางคน
ได้ค่ะแล้วแต่คือต้องให้ท้องว่างไม่นั้นเขาจะไม่ดูดซึม
อ๋อต้องท้องว่างนะคะคุณผู้ชมคะท้องว่าง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
คนจะต้องเป็นเกล็ดเลือดต่ำหรือว่าโรคปอดอักเสบไหมหรือว่าทานได้หมดเลย
หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ทุกโรค
ทุกโรคนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮทุกโรคแล้วก็ควบคู่กันกับไปหาคุณหมอ
อือฮึ ใช่ค่ะทั้งวิทยาศาสตร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรวจสุขภาพ อ๋อ กี่เดือนคะพี่จี้ขาถึงได้รู้ว่ามันปกติแล้วหรือว่ามันดีขึ้นประมาณช่วงแรก
ประมาณเกือบ5ปี
5ปีเลยเกือบ5 ปี
เกือบ ประมาณ 3ปีครึ่งนี่ก็รู้แล้วว่าโอเคเราดีขึ้นคุณหมอบอกว่าดีขึ้น
โอ้โฮ 3ปีครึ่ง
ใช่แต่ทานแบบเนี้ยคือ
ทานแบบนี้
ประมาณ5ปี6ปี
แต่3 ปีรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วว่ามันดีขึ้น
ภายในนี้ ใช่ค่ะแล้วทุกวันนี้ก็ต้องออกกำลังกายนะคะไม่ใช่ว่าจะเราไม่ออกกำลังกายเราต้องออกใช่ค่ะ
ออกกำลังกายด้วย
คือร่างกายของคนเรามันจะไม่เหมือนกันเลือดก็จะไม่เหมือนกันเราควรจะออกกำลังกายยังไงเราต้องดูในเน็ตก็จะมีบอก
อะฮะๆ
ว่าเราควรจะออกได้แค่ไหนแล้วหรือว่าเราจะกระดูกเราไม่ดีเราต้องในน้ำ
อา
เหมือนว่ายน้ำหรืออะไรอย่างงี้
เดินได้ไหมคะในสระว่ายน้ำเดินก็ได้ไหม
ได้ค่ะได้
ก็คือกี่นาทีคะสำหรับพี่จี้ที่ทำออกกำลังกาย
ได้ ของพี่ จะออกกำลังกายประมาณสักครึ่งชั่วโมง
วันละ
ใช่ค่ะ
อ๋อช่วงไหนไหมคะมี
แต่ก็มีขี้เกียจก็มี
ขี้เกียจก็มีแต่ว่าเราบอกคุณผู้ชมดีกว่าเนาะว่า
<laughs> มีขี้เกียจก็มี อืม
ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สบายก็อย่าหักโหม
อ่า ใช่ค่ะดื่มน้ำเยอะๆแต่ต้องเป็นน้ำอุ่นดีกว่า
อา น้ำอุ่นดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะต่อวันใช่ไหมคะ 3
ใช่ค่ะ ต่อวัน ใช่ค่ะทุกวันดีกว่าค่ะจริงๆแล้วว่าน้ำอุ่นเนี่ยจะดีที่สุด
จะดีที่สุด
ใช่ค่ะเพราะมันจะไปล้างสารพิษในร่างกายอย่างพวก
อา เกาะตามลำไส้ไหมคะ
ไวรัสหรืออะไรพวกเนี้ยทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อน้ำอุ่นแต่ก็ไม่ร้อนมากไม่เย็นมากไม่ใส่น้ำแข็ง
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าถ้าเกิดเอาง่ายๆนะคะเป็นมะนาว
มะนาว
อือหือ
อ๋อก็จะดีกว่าโอ้โฮ
เป็นมะนาว มะนาวน้ำอุ่น
ดีกว่า
ดื่มใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆคือแบบบางคนฮะท้องว่างเหมือนกันค่ะ
ท้องว่างไหมคะ ท้องว่าง ต้องท้องว่างเนาะเพราะว่าดูดซึมโอ้โฮ
ใช่ ใช่เพราะว่ามะนาวเนี่ยมันจะไปล้างไอ้ไขมัน
อืม
ที่ลองเอาไว้ในไมโครเวฟนะคะมันจะล้างได้หมดนั่นแหละมันจะไปล้างข้างในเรา
อ๋อคุณผู้ชมขา
โอ้นั่นนะคะ นี่ค่ะ
จากที่เป็นคนกินเที่ยวดื่มนะเที่ยวทุกวันด้วยนะคะแล้วก็ติดยาเสพติดนะคะหลากหลายเลยท้ายที่สุดแล้วทำงานด้วยทำงานหนักจนกลายเป็นแบบไม่สบายพอไม่สบายนี่ปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมค่ะหายแล้วนะคะร่างกายแข็งแรงมากแล้วเสร็จปุ๊บปัจจุบันนะคะเห็นบอกว่าเรื่องของอาหารการกินนี่แบบโอ้โฮฟิกมากเลยเรื่องของเวลานอน
ใช่ค่ะ ใช่อาจารย์นอน
แชร์นิดหนึ่งได้ไหมคะอา
<laughs> ได้ค่ะอาหารการกินก็จะแบบว่าเป็นถ้าเกิดว่า <clears throat> อย่างเมืองนอกเขาจะหาเจอจาก แกงส้มน้ำพริกแกงทั้งหลายอะค่ะน้ำพริกแกงทุกอย่างเนี่ยนะคะ
อา
ฝรั่งเขาวิจัยมาแล้วว่ามันจะช่วยมะเร็งได้ประมาณ60-70%
น้ำพริกแกง
ทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่าง
ต้มยงต้มยำแกงซงแกงส้ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮ60%ช่วยในเรื่องของ
มะเร็ง
โอ้โฮมะเร็งเลยนะคะคุณผู้ชมขา
ค่ะ <chuckles> ถึงได้บอกว่าเอาธรรมชาติบำบัดแล้วก็ปลาที่ดีที่สุดคือปลาทู
ปัจจุบันนะ อา ปลาทู
เพราะว่าเลี้ยงไม่ได้ นอกนั้นปลาเลี้ยงได้หมดเลย
อ๋อปลาทูอย่างเดียว
เขาแข็งแรงใช่ค่ะเขาจะไม่มีไขมันด้วยมีโอเมก้าทรี
โอเมกา 3
ใช่ที่ดี
ปลาทูน่ากับปลาทูแตกต่างกันไหมคะ
ปลาทูน่าก็มีเลี้ยงค่ะถ้าเกิดปลาทูน่าที่ มีขอบสีขาวเยอะๆนี่คือเลี้ยง
โอ
มันถึงได้มีไขมันของไอ้นี่ของการตกตะกอนของ
้
<coughs> อุ๊ยเราไม่อยาก <chuckles> ให้พาดพิงดีกว่าอะไรเงี้ยมีใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นจากน้ำจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
อาๆคืออาจจะมีแบบอะไรที่ตกตะกอนมาในปลาเนาะ ปลาทูที่ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงค่ะเพราะเขาจะว่ายเข้ามาทางอ่าวไทย
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
ถึงจะจับได้ใช่ค่ะถ้าเกิดต้อง
ว่ายเข้ามา
เราต้องศึกษาเพราะว่าเรามีเล่นอินเทอร์เน็ตเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับ
อา
วิวัฒนาการเราก็ควรที่จะศึกษาจากวิวัฒนาการเพราะว่ามีอากูอยู่ข้างใน
อืม อืม
<chuckles> หรือ Google <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมกูเกิลนะคะโอ้โฮ
นั่นนะคะเราอยากรู้อะไรเราก็ถามเขา
ถือว่า ได้ความรู้นะคะและที่สำคัญจากเอาตรงๆว่าอย่าโกรธนะคะจากครั้งหนึ่งช่วงหนึ่งในชีวิตเนาะพี่จี้ขา
อืมใช่ค่ะ
เราก็เคยเป็นน่ะดื้อกับคุณพ่อคุณแม่เราก็เคยเป็นเนาะและท้ายที่สุดแล้วปัจจุบันก็เป็นคนดีนะคะแล้วก็อาจจะมีบ้างเนาะแต่ว่าก็คือดูแลในเรื่องของอาหารการกินแล้วก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเข้าธรรมะด้วยใช่ไหมคะก็ต้องถือว่าอยากขอบคุณใครไหมคะที่
อืม ใช่ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยเราได้มีดวงตาเห็นธรรมด้วยเนาะ
อ่า ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณ น้องกิ๊กมยุรินทร์ขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกๆคนดีกว่าเพราะว่าทุกๆคนก็คือครู
ค่ะ อา
ของที่ยังเป็นมนุษย์
อา
อะฮะที่ได้เป็นมนุษย์ที่เราจะฆ่าตัวตายแล้วเราก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายแล้ว ในการที่ว่าตอนนี้เราอยู่เพราะอะไรเพราะว่า
เออ
ธรรมชาติให้เรา
เรียนรู้
ทำในสิ่งที่ดีใน ของเป็นมนุษย์แค่นั้นนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็ทำตามแบบนี้เนาะแล้วก็โอ้โฮถือว่าขนลุกนะคะจากที่คนเคยแบบไม่น่าเชื่อว่าจะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณ
เอาตรงๆว่ากลับตัวกลับใจนะคะก็ว่าได้ไหมคะ
อยู่ทางด้านที่แบบไม่ดีของตัวเองนะคะที่เราไปหาสิ่งที่ไม่ดีเองแต่มากลับมาสิ่งที่ดีได้ยังไงเนี่ยถึงได้อยากออกรายการ
ใช่ๆ เออ ใช่ไหมคะ
มาขอบคุณด้วยค่ะที่ได้ออกรายการนะ
นะคะที่ว่า มาจากดำเป็นขาวก็ว่าได้อย่างบางคนมาขาวก็ไปดำ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
มาสายดีแล้วเป็นคนดีมาแล้วแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไปสายดำแต่นี่มาจากสายดำแล้วก็มาเป็นสายขาวก็คือตั้งใจเป็นคนดีบอกต่อในเรื่องของบุญกุศลแล้วก็บอกต่อในเรื่องของอาหารการกินเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะคะพี่กี้พี่จี้ขาที่แบบว่ามาบอกในเรื่องของการทำดีแล้วก็ในเรื่องของการแชร์ธรรมะด้วยก็ว่าได้
ใช่ อะฮะ ค่ะ
สร้างแรงบันดาลใจอะมาท้ายที่สุดแล้ว พี่จี้ขาพี่จี้ใช้ในเรื่องของหลักในการครองตนถึงได้มาอยู่จนถึงทุกวันเนี้ยพี่จี้ใช้หลักอะไรคะในเรื่องของการครองตน
คือใช้ชีวิตในการครองตนก็คือหลักธรรมะเนี่ยค่ะ
อืม
หลักธรรมะหลักธรรมชาติที่เราอยู่ไป
อะฮะ
อยู่ไปแล้วก็ใช้ชีวิตไปแล้วก็ใช้การทำบุญทำทานทำกุศลแล้วก็
ค่ะ
คิดดีทำดีก็ได้ดี
อ๋อคิดดีทำดี
คิดดีทำดีก็ได้ดีค่ะถ้าเกิดเราคิดอะไรดีแม้แต่ตัวเราคิดตัวเองว่าดีก็จะได้ดีนะออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะเราคิดกับคนอื่นเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำไม่ดีหรอกแต่มันมีเหตุการณ์ที่จะทำไม่ดีมันคือสถานการณ์ของแต่ละคนแค่นั้น
อ๋อ ค่ะ อะฮะ อือฮึ นะคะแต่ละคน
สงสารเขาดีกว่า
เนาะ
ใช่แล้วก็มีช่างมัน
อืม
เดี๋ยวเราเดินห่างเดี๋ยวเขาก็หายเขาใจร้อนเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็จะหายใจเย็นเอง
คือ คิดด
อย่าไปีรีบ
คิดดีพูดดีทำดีใช่ไหมคะโอ้โหหลักง่ายๆเลยบางคนก็เตรียมปากกากับกระดาษแล้วว่าพี่จี้มีหลักอะไรในเรื่องของการครองตนทำไมถึงได้ผ่านตรงช่วงของการฆ่าตัวตรงตัวตายมาแล้วเนาะโอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
และท้ายที่สุดแล้วพี่จี้ขาอยากให้พี่จี้นะคะฝากถึงเรื่องของคนที่ตอนนี้กำลังหลงทางด้วยแล้วก็คนที่กำลังเป็นโรคร้ายแรงอยู่ค่ะพี่กี้ขาคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิตด้วยค่ะ
ถ้าเรามีโอกาสที่ดีแล้วเนี่ยเราคว้าไว้นะคะเพราะว่าโอกาสเนี้ยไม่ได้มาบ่อยๆสงสารตัวเองดีกว่าแล้วก็ตัวเองเนี่ยถ้าเกิดสงสารตัวเองได้ก็สงสารครอบครัวเราด้วย
ครอบครัวคนที่เรารัก
ใช่พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รักเราข้างๆ แล้วถ้าเกิดเขารักเราเราก็ต้องรักตัวเองค่ะ
นะคะวันนี้ก็ถือว่าเวลาแป๊บเดียวเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่จี้มากๆเลยนะคะพี่จี้ขาที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาบอกกล่าวในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของการครองตนด้วยว่าบางคนอาจจะหลงไปในเรื่องของการทำไม่ดีบ้างล่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วกลับตัวกลับใจไม่มีวันคำว่าสายเนาะพี่จี้เนาะ
ขอบคุณค่ะ ไม่มีค่ะ10 ปีไม่สาย
นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่จี้นะคะแล้วก็ให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านนี่แหละนะคะสู้ๆนะคะทำดีต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้นะคะเวลาได้จบลงแล้วนะคะพี่จี้แล้วก็พร้อมกับทีมงานแล้วก็ดิฉันนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะสุภาษิต